อุ้ยพี่น้องครับนี่
สุดยอด สุดยอดเลย
ปิ้งกบเฮิมเบาพุ่มเพิ่น เฮิมเฮิมครับพี่น้องครับเฮิมเฮิม ปิ้งเฮิมเฮิมเนี่ย เด้อพี่น้องเด้อผมจะเอามาให้เบิ่ง
มันฮะแต่เตอเนาะกำลังมันเลย
ผมจะเอามาให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ ปิ้งกบโอ้ยสุดยอดเลย อุ้ยหอม เฮิมเฮิม
เอาข้างนี้ลง เกลือกระเปียกโอ้
สวัสดีครับพี่น้องป้องไป
ผลงานได้นี่เตอเตย ผลงานเจ้าเลย
งานเซเบ็ด
ตัวนี้บ่แม่นผลงานเจ้าเด้อผลงานข่อยได้ตัวนี้
ผลงานใส่เบ็ดไอ้ก๊อกครับ
คักหน้า
โอ้บรรยากาศนะพี่น้องเลยหนึ่งเข่าเป่าไฟ
โอ้ยฝนตกกินลิ้น
ตกลินลิน
ฝอยๆเนาะ
อันนี้ก็สีมกนี่เนาะเต้เนาะนี่เนาะ
คักกระแท้
แม่นครับ
นี่ครับนี่สีมก
กบอีกสองตัวพอดี
อืมเตรียมสีมกแล้ว บ่าวเต้เราสีมกให้กิน หนึ่งเข่าเสร็จก็มี
เอาละ
ปิ้งกบ
ซุกเลยพี่น้อง
นะครับปิ้งกบนี่ เตรียมละเตรียมสีปิ้งละนะครับก็มีตำบักหุ่งพวก
อะไรก็กบมานี่บอกโอ้
นี่นะกบนี่
กบ สี่ตัวพอดีเนาะ
คนละตัวได้ ห้ามแย่งกันใส่กรอบว่ะ
สี่ตัว โอ้นี่ตำหูก็มีกันเลยครับ
พี่น้องเอ้ย ผู้ใดว่าอีสานแห้งนะครับ จูงแขนมาเบิ่งนี้ครับเห็นว่าจะได้
เบิ่งแน่บ่
อืมคุณ กอเข้า
ห้องนี้เตือนมันจะความเหรอ ห้อง
กอเข้านะเตือนเทือนอยู่ มันสีแห้งอยู่จังใดพี่น้องนะครับผู้ เบิ่งดีกว่าบรรยากาศผู้สุดยอดเลย นะครับ
โขงอันตรว
สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย บ่าวเตอครับเลาะเสาะแซบนะครับวันนี้นะครับมาอยู่ที่
เพื่อเข้าเพื่ออันเขา
นาบ่าวภูมิใจครับ
ซุก
มากินข้าวป่าครับในวันที่ฝนตก มาตึกสะดุ้งมาตึกเบ็ดนะครับซิดเบ็ดปลาเข็งนะครับมายามไส้นะครับมามาเข้านะพี่น้องนะแล้วก็มาปิ้งกบนะครับบ่ว่าจะเป็น บ่าวเต้ตะลอนทัวร์นะครับบ่าวภูมิใจครับพุ่น
ผลงานที่สะดุ้งครับนี่
นะครับพุ่นบ่าวภูมิใจ
ประมาณห้าหกบาท
เห็นตึกสะดุ้งไปเบิ่งดูเป็นตึกสะดุ้งเป็นจังได
ได้พอดีถ้วยน้อยหนึ่งครับ พอดีมกแล้วนี่พี่เตอร์นี่
โอ้ ที่ได้หลายแท้เลยบ่าวภูมิ
พอดีกิน
ฮะ
พอดีกินมันเนื้อมีหลายเมนูเรียกมานี่ปิ้งปลาเค็งปิ้งกบแล้วก็ปิ้งกระปู
โอ้วันนี้ กิน กินอะไรเล็กน้อยเนาะ
ตามเจียวแม่นแล้วครับเอาทุกอย่างเลยครับอีสานนะ
เออ ได้การครับพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาครับของอยู่ของกิน
ปลาเข็งนี้
กระปูก็ใหญ่คือคุ้ยเขาท่าอยู่ครับกระปูก็นี่
ลายหัวปลาเข็งนี่
นะพูด บรรยากาศอู้ยคักแน่อยู่ดอกครับ
นี่บ่
ปลาเข็งง่ายขนาดเลย
อุ้ยเถียงนายังมีความสุขคักแน่อยู่เข่ากำลังเขียว
โอ้โห เบิ้ง
เฮ้ยมันยังเตะไปเบิ่งดู
ไอ้ เพิ่นสิหยาบเลยเพิ่นนี่
ยามไส้
แม่น
ไอแนวดักปลาซิวเพิ่มโอ้คุณน่ะเข้าเต็มเลยนี่
โอ้โห
โอ้
มีแต่ปลากระเดือดโดนหลังขนาดไหม
โอ้ยมันเลาะลงหมดอันนี้
อ๋อคุณ
มัดบ่ดี
มันออกวะ
<laughs> ตอนแก้แก้วกระปูแล้ว
มัดบ่จำ
มันบ่ลงเนาะ
กระปูมีว่ากระปู
เอาแล้วกับผมส่งแล้วบ่มี
เจ๊กระปู
บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะนกบิน
มันมีกองขาด
แซวๆอยู่โอ้ยคักขนาดยังวะ
ครับกินไปแล้วก็
บรรยากาศดีขนาดครับ
ปอดบ่จับเลยนะ
มีความสุขกับการใช้ชีวิตครับ เออ บางทีเฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานเมื่อยๆครับพี่น้อง เราได้มาไร่นาตากล้าเฮานะครับ ลงมายามไร่ยามนานะครับ เหยียบดินเหยียบดอนนะครับ เอาพลังงานไฟฟ้ากระแสสถิตนะครับ ออกจากร่างกายในจักหน่อยหนึ่งนะครับ เฮาอยู่ในเมืองนี่ครับ บ้านเฮาอยู่ในเมือง เฮาอยู่ในอิฐในปูน เฮาอยู่กับไฟฟ้านะครับ ใช้โทรศัพท์ ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ มันก็สิมีไฟฟ้าสถิตครับพี่น้อง มันมีไฟฟ้าสถิตได้
ปลดปล่อยมันเลย
เออ เฮาก็ต้องเอามาเอาออกครับพี่น้องครับ บางทีอาจจะบ่แม่นทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้นะครับ พี่น้องก็ไปเอาออกในครับที่สวนสาธารณะนะครับบ่ว่าสิเป็นพวกสนามกีฬานะครับ ถอดรองเท้าออกเลยนะครับ ถอดรองเท้าออกแล้วก็เอาเท้าเปล่าๆของเรานะครับ ไปเหยียบสนามหญ้า เหยียบดินนะครับ พี่น้องเดินนะครับ เดินอยู่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วพี่น้องสิรู้สึกดี รู้สึกสบาย รู้สึกโล่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เราใช้ชีวิตนะครับ ในการทำการทำงาน ใช้ชีวิตแบบในเมืองมาโดยตลอดนะครับงั้นเราอย่าลืมนะครับเด้อ ผู้ใดมีสนามหญ้าน้อยๆหน้าบ้านไปเหยียบเลยครับ เดินสักรอบสองรอบในสนามหญ้า แล้วพี่น้องจะมีความสุขมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศการกินข้าวป่ามื้อนี้นะครับ ที่นาบ่าวภูมิ ตึกเบ็ด ปลาเข็ง ยกสะดุ้งนะครับ ยามใส่ปลงโปงเปง จวด ไปติดตามกันครับ
ยัง
เรากำลังสิเอาน้ำอันอันน่ะทาใส่กระด้งพัดนะ
บ่มีไฟฟ้ากระดง
อุ้ยคักขนาดควันพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ฮะยกขึ้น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 วางไว้วางวางไว้ยกขึ้นสั่นนะเอาเลย
อุ้ยควันพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศสุดยอดครับพี่น้อง
สุดยอด
อีสานบ้านเฮาครับ
บ่าวภูมิเราก็กำลังส่อง
โอ้ยปีนเผาลงน้ำซ่าดิพอแห้งแล้ว
หวด
ไม่ได้กินข้าวจ้อยเนาะ
อืมบ่ได้กินซะเนาะเนาะพ่อครูข่อยนี่ได้การครับซิกเข้าซิกเข้าเขาห้องซิกเข้า
คักละบัดนี้พี่น้อง
ซิกบ่ไป
มันหลายวะ
มันหลายข้าวหลายคน
มันน้อยหวดของมันน้อย
โอ้ยหมดซาบาทเห็นเนาะ
นี่เด็กไปละไปละ
ราคามันแล้วนี่พี่น้อง
ไปละไปละ
ได้การครับพี่น้องสุดยอดเลยธรรมศาสตร์ขนาดเลยโอ้ยคัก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 
เอารออีกว่างสิบนาที
ครับ
ไกลแล้วบัดนี้พี่น้องไกลแล้ว
นี่พี่น้องนี่ครับบ่าวเต๋อผลงานมันนี่ครับนี่อาหารแซ่บที่สะดุ้งนะนี่
ใสใสใส
เบิ่งได้เบิ่งได้เต้นได้กูไปไกล
ปลาซิวแล้วก็กุ้งฝอยครับนี่เฮามกกินมานี่ครับนี่
กำลังสิไต่ออกวะ
แม่นแม่นนี่
สดๆเลยเนาะ
ครับ
จากนาเลย
ครับ
สดๆจากนาครับพี่น้องนี่ของแท้ของแท้
เอานี่
คอยสิช่วยเข้าเด้อบัดนี้เด้อ
ครับพี่น้องผมกำลังสีซ้ายเข้าได้เป็นส่วนอ้ายคำจันทร์นะ
บ่มีกระโบมบ่มีหยังบัดนี้
อ้ายคำจันทร์กำลังสีซ้ายเข้าครับ
อืม
ฝ่าสิซ้ำไปแหละโอ้ยเบิ่งอายมันนะพอพอพอ
โอ้บรรยากาศโคตรได้
หอมพักขนาดไหม
อุ้ยหอมขนาดเข้าบ้าน
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเอาทิปเข้ามาครับ
กูเรียกเลยกลุ่งปรุงปังเปล่งจวดเลยพี่น้องกูนะอุ้ยบ่เห็นอย่างเลย
โอ้ยตายบ่เห็นหยัง
เป็นหมอกเป็นควันเลยพี่น้องบาดทีนี้
เป็นควันตวด
อื้อหือ อยู่ในสายหมอกครับพี่น้องครับ พี่น้องกำลังเบิ่ง
โอ้
การ
ข้าวใหม่
ธัญพืชเฮา
สวยเข้า
ครับพี่น้องข้าวงามขนาดนี้
ก็หลายขนาด เบิ่งไอ้หม้อหนึ่งลวกแขนได้
บ่มีการลวกครับพี่น้องบ่มีการลวก
หม้อหม้อหนึ่งสิไหม้เด้อ ภาษีหอมอยู่เด้อฮะ
หมหนึ่งสิไหมโมเมนต์แคนบ่
บ่แขนบ่แขนสิบ่ไหม้หม้อหนึ่งสิไหม้
โอ้ติบข้าวเฮาสมน้อยแท้สี่คนเฮ็ดสิกินอิ่ม
กินในกะละมังเลยไอ้บอก
โอ้โห
แค่
หอนตวดๆครับพี่น้อง
มือถึงแมงแคงเหรอโอ้โห
โอ้เป็นแค่หยังไอ้กอก
แมงแคงข้อแมงแคงอันนี้เฮา
ออกแล้วบ่
ออกก็ได้ มีอยู่ได้
โอ้
เอาในต้นลิ้นจี้นะ
ครับโอ้แมงแคงไปแปรครับบ่
เมื่อวานนี่ แม่น อ่ะแซ่บแล้วแต่เจ้าได้กินขี้มือค่อยมานี่
ในการวิตามิน
<laughs>
ครับพี่น้องกินกบโอ้ คักขนาดไหน
เราเตอสิเตรียมปิ้งกบละ
โอ้
อีกแบบพิงนี้ได้ดิ
โอ้ยมื้อนี้สิท้องแตกอยู่เนาะมื้อนี้เนาะข้าวเหนียวหลายฮะ
โอ้สวยเป็นสวด
ปานไอติมพี่น้อง
หอคอยหอยเฟล
ปานไอติมเอายัดเข้าไป
เอาครับพี่น้อง
เออ
เหลือแต่ขั้นตอน
หมกป่าเนี่ย
ตำบักเผ็ดใส่หมกปลาครับพี่น้อง
พอแล้วตำแห้งหลายมันจะเข้าตาพอละ
นี่บ่ โอ้ทาซาสากอีกพี่น้อง
<laughs> สูตรได้
ของแท้คุณครับยังแซ่บเคาะเนี่ย
เพชรกระแดงขนาดเนาะ
เคาะโคกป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 กเนี่ย คุณพี่น้องฟังเสียงเอ
พอมาเอา
อ ได้การครับพี่น้องครับแซ่บๆอาหารทุ่งนา
โอ้ยตาย แป้งนัวเขาก็อยู่ใส่บัตรนี่ เอ้ยเดี๋ยวเสร็จเมนูเขา
อาหารทุ่งนาได้พี่น้องไอ้หอมขนาดไหน ขนาดยังบ่สุกเด้นี่
ฮะโอ
ใส่แป้งนัวหน่อยนึงครับ
้
อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อครัวข่อยก็อยากเริ่มสับสนแล้วครับ
<laughs> จีเทจะโคกไว้แป้งนัวก็ได้อะ
เออ เอาแป้งนัวที่สิโคกเสยครับเออ ได้การครับ
น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้า
โอ้ใส่ปลาแดกนำบ่
ลงไปนิดนึง
ประเด็กได้
เอาเลยบ่นี่กินเลยบ่นี่
บ่ได้
เออนึกว่าก้อยปลาเนาะ
โอ้ขักขนาดนี้
ในการเอาข้างไฟเบิ่งดู
เดี๋ยวเบิ่งค่อย
ควันอ่อมๆผักอีตู้เนาะ
แต่ว่า แต่ว่าคุณตู่คุณเลิศซะก่อน นี่ลงพร้อมกันรถ
โอ้แน่นอนครับพี่น้อง
น้ำกินเท่าเด้อบัด
ของแท้ของแท้ อิหยังอะนะกู จานบ่
จาน จาน
บ่าวพูดไปเอาจานมาครับพี่น้อง
แบบไทยบ้านเลยครับ แบบโบราณ
กระเบื้อง
ให้มันได้จ้ำอยู่ในกอกน้ำมา
เอาเอาเอามันได้จับหมด
ครับให้มันได้จ้ำน้ำผมมักจ้ำน้ำมันผมบ่ค่อยกินหรอกตอนมัน ผมจ้ำแต่น้ำหรอกผม
ยามันขมเนาะ
ได้การ
ไปเหยียบเสื้อดิ มันมันเริ่มเปลี่ยนมาแล้ว
เหยียดเสือเหยียดซะ
เอาละบัดทีนี้เฮาสิเอามาใส่หม้อแล้วบัดทีนี้
ขึ้นเตาไว้เอาขึ้นเตา เอาละครับ ตอนนี้ก็สิเอาขึ้นเตาไว้เลยนี่ ถ่าจังห้านาทีเนาะ
อืม ได้การบัดนี้ฮะ
ถ่าให้น้ำแห้งเลยครับเดี๋ยวนี้
เอา ถ่าจักหน่อยบัดนี้
โอ้เลยเนาะแต่เตอเนาะ
โอ้ยได้การแล้วบาดนี้นี่ ฟดออกๆแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มแล้วเริ่มฟดแล้ว
เริ่มโมโหแล้วเด้อ มันบ่ายไปละ
คนที่ คนสองคนเลย
มันอยากเริ่มโมโหได้หมอก็ได้มันบ่ายสองโมงแล้วบ่นี่
เครื่องตำบักหุ่งเตรียมไว้แล้ว
เอาเพียงกระเซ้าอย่างเดียว
ปิ้งกบ นี่ครับ
ตำหุ่งบ่มีกระเทียมมันเอ้า
เอาไฟเฮา
สิเป็นแนวใดล่ะ
โอ้หอมขนาดหอมผักอีตู่ครับพี่น้องเอ้ย หอมผักอีตู่หุ้ยหุ้ยเลยเด้พี่น้องเอ้ยนี่
เตะไปเก็บเอาผักบุ้งกับผักอันนั้นมาไปหาผักบุ้งในขนุ่งขนาเฮาหาในเป
ว้าหอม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 ผักเนี่ย หอมผักเนี่ยอีดีเอ้า เอาละไว้กอก
โอเค
อืมเออ
สุกแล้วบ่
ได้ได้
สุกก็ได้นี่
ใส่ใส่ใส่ไม่ได้หวานสุกบ่นี่
เออ
อ๋อทำไมกอกไปอ๋อพอดีน้ำอมๆ
โอเคโอเคโอเคปลารด
หมอพดบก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 
ปลากำลังขึ้น ปลากำลังขึ้น
แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บ
ปลาซิวปลาซิวขาวปลาซิว
มื้อนี้แซ่บอีหลีครับมื้อนี้
ดอกเข่า
เมนูเฮา
อืมปิดไว้
เออเอาเอาไว้อุ่นจักหน่อยก็ตอนเฮาสิเอาปรุงเนาะ
โอเคโอเคโอเค
ตอนเฮาสิกินเฮายังอุ่นจักหน่อย
แมน
ตำบักหุ่งบ่บาดนี้คือ
ปิ้งปิ้งกบปิ้งปลาเข็งเลยบ่านี่
ปิ้งกบซะก่อน
มันหลายเมนูพดมันนี่
เดี๋ยววันนาสิมาช่วงบ่ายสาม
บ่
ถ้าอีกชุดหนึ่งก็ได้ปลากำลังขึ้นมาก่อนเนาะ
จังหวะนี้แหละ
สิปิ้งปลาเข็งครับบาดนี้
ปิ้งปลาเข็งเด้อบ่านี่
ปิ้งปลาเข็งปิ้งกบ
โอ้ยขอค่อยเด้อนี่
อ่าไอ้กอกมันคือได้ตัวใหญ่ครับ อืมบ่าวเตอได้ตัวน้อยสี่ตัว
<laughs>
ไอ้กอกได้ตัวใหญ่บาทเดียวจบเลย ปิ้งปลาเข็งพี่น้องปิ้งปลาเข็ง
ปิ้งปลาเบิ่งเป็นบักกะโลไป
ครับสุกแล้วครับนี่นี่หมกปลานี่นี่นี่โคตรหอมเลยครับพี่น้อง หมกปลาซิวปลาอีด จวดพอละ
แต่คือได้เนาะบรรยากาศมาให้ขนาดมันมันหลายอย่างคนเฮ้ย
เอาละ
หลายอย่างมันมันตั้งชื่อคลิปเนี้ย
เข้าสู่กระบวนการปิ้งกบแล้ว นี่ของโปรดของหักของหมักของแพงปิ้งกบ
โอ้ยเบิ่งนี่มันมันนี่
มันบ่ให้กอก
มันเด้น้ำมันมันเด้นี่